สวัสดีบ้านโตนปาหนัน มาต่อกันที่ EP 2 กับแดนดินถิ่นข้าวหลาม และเรื่องของใบไม้ ใบไม้ที่ใช้ในการห่อข้าวหลาม เราเรียกว่าใบยีเร็ด และก็ยีเร็ดนี้ก็สืบค้นไม่ได้นะครับว่ามันมีชื่อนี้มาได้อย่างไรนะครับ ใบไม้สองประเภทนี้ก็คือเป็นใบยีเร็ดเหมือนกัน มีลักษณะที่แตกต่างกันแค่รูปทรงกับคุณสมบัติบางประการ แต่ที่เรานิยมทำข้าวหลามส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทรงยาวๆแบบนี้ ส่วนใบทรงรีทรงกว้างแบบนี้ไม่ค่อยนิยม แต่ว่าใช้ได้นะครับ สองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร แบบที่หนึ่งนะครับ ใบทรงเรียวเนี่ยมันจะทนทานกว่าแบบทรงรี และก็ที่สำคัญก็คือขนาดมันพอเหมาะกับการห่อข้าวหลามนะครับ การนำไปใช้งานเราก็ต้องตัดหัวตัดท้ายนะครับ ท้ายตรงกลาง ขนาดพอเหมาะในการห่อนะครับ ไม่ใหญ่เกินไป และก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราเอาไปหุงข้าวหรือว่าไปต้ม ไปผิงไฟเนี่ย เมื่อมันผ่านกระบวนการต้มน้ำเดือด มันจะไม่เปื่อย มันแข็งแรง แล้วก็เปิดออกมาแล้วมันยังคงสภาพ ถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นสีน้ำตาลไปแล้วนะครับ ส่วนแบบที่สอง ทรงรี อันนี้จะบางกว่า และก็ก้านมันจะน้อยเล็กกว่านะครับ เมื่อเราเอาไปผ่านการต้มนะครับ ใบมันอาจจะนิ่มกว่าแบบทรงยาวนะครับ อาจจะทำให้ข้าวแฉะได้ และก็ที่สำคัญก็คือมันกว้างนะครับ มันใช้พื้นที่สิ้นเปลืองไปในการห่อนะครับ ในการห่อข้าวสาร แล้วก็พอไปอัดกระบอก มันก็จะเหลือใบที่เยอะอยู่ แต่ว่าเราสามารถนำไปใช้งานอื่นได้อีกเยอะแยะ แต่ทั้งสองแบบนี้นะครับ มีลักษณะต้นที่เหมือนกันนะครับ เป็นกอ เป็นชุกขึ้นมาเหมือนกัน มีก้านยาวๆเหมือนกัน <coughs> ก้านก็ยาวแบบนี้เหมือนกันนะครับ รูปทรงต่างกันแค่ใบนะครับ นี้ก็มันสามารถหาได้ในหมู่บ้านในชุมชนตามป่าเขา โดยเฉพาะที่ชุ่มชื้นบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำลำห้วยนะครับ ก็มีเยอะแยะ อีกหนึ่งแบบไม่ใช่ใบยีเร็ด แต่สามารถเอามาห่อข้าวหลามได้ แต่ไม่นิยมเพราะว่ามันเล็กเกิน คืออันนี้นะครับ ลักษณะนี้เรียกว่าใบคลุ้ม รูปทรงมันก็จะเหมือนกันกับใบยีแรดแบบทรงรี แต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยได้นะครับกลิ่นหอมมันไม่เหมือนกับใบยีแรดแล้วก็มันมีขนาดเล็ก กับอันนี้เหมาะกับการเอาไปทำ จานรองจาน หรือว่าไปเย็บเป็นกระทงสำหรับใส่อาหารใส่ขนมนี้ก็จะใช้อยู่ทั่วไป สรุปแล้วทั้ง 3 แบบนี้เราสามารถเอามาห่อข้าวหลามได้ แต่ที่นิยมและก็ทำกันเยอะก็คือแบบนี้ แบบทรงยาว EP 1เรารู้จัก ไม้ไผ่ที่ใช้ในการทำข้าวหลาม EP 2เรารู้ใบไม้ที่สามารถเอามาห่อข้าวหลาม ส่วน EP หน้าเราจะไปดูวิธีการห่อวิธีการทำและก็วิธีการหลาม หรือว่าการผิงไฟกันครับ